ทีอาโก้ตัวตึงกุนขแมร์มีหน้าหงายเลย เมื่อหนุ่มเขมรดวงเฮงได้เหรียญเงินซีเกมโจนาธาน คนแห่ประมูลราคาไปไกลมาก ถึงหลักล้านบาทแล้ว จากเหตุการณ์ที่โจนาธานเข็มดีกองหลังทีมชาติไทย ชุดรองแชมป์ซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ขว้างเหรียญเงิน ที่ได้จากการแข่งขันให้แฟนบอลบนอัฒจันทร์ หลังจบเกมรอบชิงชนะเลิศ ที่แพ้ต่ออินโดนีเซีย ในการต่อเวลาพิเศษ จนกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง ทั้งในไทยและกัมพูชานั้น ทางด้านของทิอาโกเทเซียราก็ได้เติมเชื้อไฟอีก ซึ่งได้กล่าวตำหนิโจนาธานว่าเขาแสดงพฤติกรรมที่ไม่เคารพโลกของกีฬาเป็นอย่างมาก นักกีฬารายนี้ต้องถูกแบนจากการกระทำแบบนี้เพื่อเป็นเยี่ยงอย่าง ผมหวังว่าฝ่ายจัดซีเกมและทั่วโลกควรที่จะจัดการสำหรับการดูหมิ่นเช่นนี้ ขณะที่ล่าสุดโจนาธานเข็มดีได้ชี้แจงเรื่องที่เขาโยนเหรียญซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม และของที่ระลึกผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวว่า สวัสดีครับทุกคน ผมให้เหรียญเงินและตุ๊กตาให้กับแฟนคลับ เพราะอยากจะขอบคุณแฟนบอลที่มาให้กำลังใจผมเช่นเดียวกับการแข่งขันซีเกมในครั้งที่ผ่านมา และผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ให้เกียรติกับการแข่งขันและเหรียญรางวัลที่ผมได้รับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกๆคนที่คอยสนับสนุนผมตลอดเวลา ซึ่งล่าสุดมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ของหนุ่มชาวกัมพูชารายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองคือผู้โชคดีที่รับเหรียญเงินดังกล่าวได้ และลงรูปพร้อมกับบรรยายข้อความอย่างปลาบปลื้มใจว่า เหรียญเงินซีเกมโจนาธานเข็มดี นักฟุตบอลทีมไทย โยนมาให้ผมมันเป็นของผม ผมรักมันมาก ถึงเขาไม่ต้องการ แต่ผมจะไม่ยอมให้มันตกพื้น เพราะเหรียญนี้คือจิตวิญญาณของชาวกัมพูชาหลังจากประกาศตัวว่าเป็นผู้โชคดีได้ไม่นานปรากฏว่ามีคนแห่กันเข้ามาขอซื้อเหรียญดังกล่าว จากหนุ่มกัมพูชารายนี้เป็นจำนวนมากและแข่งกันให้ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนั้นยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์เสนอแนะว่าควรนำเหรียญออกมาประมูลให้เป็นเรื่องเป็นราว และนำเงินไปช่วยเหลือการกุศลด้วย เพราะเชื่อว่าราคาน่าจะพุ่งเกิน ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านบาทแน่นอน สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า เหรียญซีเกมมีค่าสำหรับเขมรเพราะเป็นเหรียญแรกและเหรียญเดียวของกัมพูชาในฐานะเจ้าภาพ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าขายได้นะ เดี๋ยวคงทยอยโผล่ตามมาอีกหลายเหรียญเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหรียญประเทศขอทานเก็บไว้เถอะนะเพราะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เขมรจะได้จัดอีกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เก็บไว้ให้ดีหาไม่ได้แล้วนะ แบบนี้น่ะ หายาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ด่าโจนาธานที่โยนเหรียญตอนนี้ขอซื้อกันใหญ่เลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ว่าให้เราไม่ให้เกียรติเจ้าภาพ เจ้าภาพก็ไม่ให้เกียรติเราเหมือนกันนะ เกียรติตัวเองมันยังไม่ให้เลย โกงทุกอย่าง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปลื้มคนเก็บเหรียญแต่ไม่ปลื้มคนได้เหรียญงงมากๆ นักกีฬาที่เสียสละให้โอกาสกับคนที่ไม่เคยได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขนาดเงินเขายังโยนทิ้งเกลื่อนเลย เงินเรียวไม่มีค่าประสาอะไร กับเหรียญเงิน ห้า บาทไทยยังมีค่ามากกว่าอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประมูลเสร็จเดี๋ยวก็ค้างเงินค่าเหรียญตามสเต็ป เทียโก้หน้าแหกแล้ว เขาเป็นการขอบคุณแฟนคลับที่ให้กำลังใจและมีการประมูลเหรียญดังกล่าวในราคาที่สูงมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วสิ่งที่คุณทำกับประเทศไทยมันจะต่างอะไรกับสิ่งที่คุณว่ามันไม่ถูกต้อง คนเรามันจะเห็นความไม่ดีของคนอื่น แต่ความไม่ดีของตัวเองกลับมองไม่เห็นเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วถ้าเราบอกว่าอย่าให้เจอคนเขมรในประเทศเรานะ เดี๋ยวพวกคุณที่หาแดกในไทย ก็เดือดร้อนกันอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าให้เจอที่ไทยนะ จะเบิร์ดกันโหลกเทียโก้สักทีหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คนเนรคุณครูมวยไทย ชีวิตจะวิบัติแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแบนเลยค่ะ เขมรอยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่นะ เพราะเจ้าภาพครั้งต่อไปคือไทยค่ะ และปากเก่งให้ได้เหมือนครั้งนี้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ในส่วนที่ผิดควรทำโทษครับ แต่นักมวยเปลี่ยนสัญชาติไม่ควรจะเจือกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหรียญได้มาแล้วก็เป็นเรื่องของเขา เขาจะเอาไปรองขาโต๊ะมันก็เรื่องของเขา นักมวยตกอับสิ เอาอะไรมาวิจารณ์คนอื่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันเป็นสิทธิ์ของเขาหรือเปล่า เหรียญเขาจะให้ใครก็ได้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไอ้นี่เผือกของจริงนะ ไปหาต่อยมวย แต่มาเผือกเรื่องบอลเฉยเลย หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ อีกหกเดือนก็ไม่มีคนให้ค่าเขมรแล้ว ตัวตึงกุนขแมร์โดนทัวร์ลงยับ สงสัยแค้นฝังใจ อยากได้เข็มขัดคืน ไอดอลกุนขแมร์จวกโจนาธาน เหตุโยนเหรียญเงิน ลั่นต้องโดนแบน อย่าให้เจอที่เขมร ก่อนหน้านี้องค์กรมวยไทยโลกหรือ World Muay Thai Organization ออกประกาศปลดทิอาโกเตเซียรา นักชกเชื้อสายบราซิล ออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการ โดยสาเหตุหลักมาจากพฤติกรรม สนับสนุนกุนขแมร์อย่างออกนอกหน้า และจงใจ ทำให้มวยไทย เสื่อมเสียชื่อเสียง ซึ่งเจ้าตัวเคยทำดราม่านำธงชาติกัมพูชา ไปโบกสะบัดบนเวทีหลังได้แชมป์เอเปกไฟท์ที่ประเทศเยอรมัน ต่อมาหลังจากที่ทีอาโก้ไอดอลกุนขแมร์ที่เพิ่งได้รับสัญชาติกัมพูชา ก็ได้ขึ้นชกกับเด่นเก้าแสนศักดิ์เก้าแสนนักมวยไทย โดยเกมการชก ห้ายกทีอาโก้โดนเด่นเก้าแสนอาศัยชั้นเชิงมวยไทยที่เหนือกว่า บวกความไว ดักเตะ ดักถีบ แถมยังดักถีบหน้านักมวยเขมรโอนสัญชาติได้แบบสวยๆ พอครบ ห้ายกกรรมการ ตัดสินชูมือให้เด่นเก้าแสนศักดิ์เก้าแสนชนะคะแนน ไปได้สำเร็จ เป็นการแพ้นักมวยไทยครั้งแรกของทีอาโก้หลังโอนสัญชาติเป็นกัมพูชา และไปยกย่องมวยกุนขแมร์ หลังพ่ายแพ้ ทีอาโก้โพสต์ทันทีว่า ผมภูมิใจมากที่เป็นชาวกัมพูชา ไม่สำคัญว่าพวกเขาจะบอกผมหรือพยายามทำอะไร ผมจะไม่ขายวิญญาณ ผมจะทำในสิ่งที่หัวใจของผมบอก ขณะเดียวกันแฟนมวยชาวไทยต่างโพสต์สะใจที่นักมวยรายนี้แพ้นักมวยไทยโดยเฉพาะการถูกถีบหน้าระหว่างการชก โดยได้โพสต์ว่าเป็นการถีบหน้าแทนคนไทยทั้งประเทศเพราะนักมวยบราซิลรายนี้ก่อนโอนสัญชาติ เคยมาฝึกมวยที่ไทย และเปิดค่ายมวยไทย ที่เกาะสมุยแต่ภายหลังกลับดูถูกมวยไทย ไปยกย่องมวยเขมร ล่าสุดเจ้าตัวปรากฏว่ายังเล่นไม่เลิกเมื่อโพสต์ภาพการ์ตูนล้อเลียน เด่นเก้าแสนและนักมวยไทยว่า คงจะดีใจมากที่เอาชนะตนเองได้ และยังวิ่งดีใจไม่เลิกไปจนถึงจีน จนไม่รู้ว่านี่เป็นการแข่งขันชกมวย หรือว่าวิ่งแข่งกันแน่ โดยนอกจากนี้ยังได้บรรยายข้อความว่าผมได้ยินข่าวมาว่าคู่ชกของผมยังวิ่งอยู่ จนถึงตอนนี้มีคนเห็นเขาวิ่งไปถึงภูเขาในจีนแล้ว ในขณะที่ล่าสุดเทียโกเดเซียรานักมวยชาวบราซิลกัมพูชา หรือที่แฟนกีฬาชาวไทยรู้จักกันในชื่อไอดอลกุนขแมร์ได้อัดคลิปวิดีโอจวกโจนาธานเข็มดี กองหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก หลังนักเตะตกเป็นเป้าประเด็น ดราม่าของกรณีโยนเหรียญเงินซีเกมให้กับแฟนบอล โดยกองหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปีประกาศพักการลงเล่นในนามทีมชาติ หลังจบศึกฟุตบอลชาย นัดชิงชนะเลิศในศึกซีเกม เพื่อขอเวลาโฟกัสกับการเล่นในระดับสโมสรตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ หลังมีภาพปรากฏว่าเจ้าตัวโยนตุ๊กตามาสคอต รวมถึงเหรียญรางวัล รองแชมป์ซีเกมให้กับแฟนบอลในสนาม อย่างไรก็ตามโจนาธานได้ออกมาชี้แจงว่าเขาไม่ได้มีเจตนาในการดูหมิ่น หรือไม่ให้เกียรติ แต่ที่ทำไปเป็นเพียงแค่อยากขอบคุณแฟนบอลที่มาให้กำลังใจในการแข่งขันเท่านั้น ล่าสุดทีอาโกเทเซียร่านักมวยชาวบราซิลที่ได้รับสัญชาติกัมพูชา จากการเป็นนักมวยกุนขแมร์ได้อัดคลิปพูดถึงโจนาธาน โดยได้ทำคลิปว่า ผมทำคลิปนี้เพราะว่าต้องการพูดคุยกับพวกเขา เกิดอะไรขึ้นเมื่ออาทิตย์ก่อนกับนักฟุตบอลชาวไทยที่ชื่อโจนาธานอะไรสักอย่าง ผมจำนามสกุลเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ เขาไม่ควรได้รับความเคารพจากเรา เขามาที่กัมพูชาเพื่อเล่นฟุตบอล เขามีทุกอย่างที่ดีที่นี่และหลังจากเขาแพ้ในรอบชิงชนะเลิศ ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้คือ โจนาธาน คุณคือคนขี้แพ้ คุณไม่รู้จักความเคารพในกีฬานี้สำหรับซีเกม ผมจะไม่บอกคุณว่าคุณต้องเคารพคนกัมพูชา ไม่ต้องเลยเพราะเราไม่ต้องการ เราใหญ่กว่าคุณ คุณก็แค่นักกีฬาตัวเล็กๆ คุณได้รับเหรียญแต่คุณกลับโยนเหรียญไป คุณไม่มีความเคารพสำหรับใครก็ตาม ที่เฝ้ามองคุณอยู่ หลังจากคุณกลับบ้าน บางทีแม่ของคุณอาจจะตีคุณจนต้องร้องไห้ และสำหรับผมโจนาธาน ต้องถูกแบนจากกีฬานี้ห้ามลงเล่น แม้แต่แมตช์เดียว ระวังตัวไว้ล่ะ และผมหวังว่าจะไม่ได้เห็นคุณที่กัมพูชาอีก สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า คุณก็ไร้ความเคารพต่อมวยไทยที่คุณเรียนมาเหมือนกันนะ กุนขแมร์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชนะคนไทยให้ได้ก่อน ค่อยมาเจือกนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ต้องรีบออกมาหาแสงก่อน เพราะซีเกมจบแล้ว กระแสเรื่องกุนขแมร์กำลังจะเงียบ เดี๋ยวจะไม่มีเงินกิน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะพูดว่าให้ใคร หัดมองตัวเองก่อนนะ คุณเคยให้เกียรติมวยไทยไหม ที่คุณเคยได้ดีมาทุกวันนี้เพราะอะไร ถ้าไม่ใช่เพราะมวยไทย แต่คุณกลับทรยศ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ซีโกงจบแล้ว เดี๋ยวเลือกตั้ง ขแมร์เสร็จ เตรียมตัวหาเกาะร้างอยู่นะ ทิอาโก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณทรยศยังมีหน้ามาสอนคนอื่นอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ให้ไปฟรีจ้างไปเขมรก็ยังไม่อยากจะไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า หิวแสงนะจ๊ะ ตัวคุณยังไม่เคารพมวยไทย แล้วเจือกจะมาเรียกร้องให้คนอื่นเคารพ หน้าเงินเอ้ย หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ